ครับตอนนี้ก็ช่วงเวลาบ่ายโมงกว่าแดดร้อนมากแล้วก็น้ำนิ่งปลาอินทรีก็เงียบๆไปในช่วงนี้พี่ป้อมก็กำลังสอนเราวิธีการลอยอินทรีนะครับก็เดี๋ยวมาตามดูว่าจะมีผลงานไหมกับการลอยอินทรีครั้งแรกเลย
โอ้ตะปูตะปู โอ้ตะปู นี่เราทำกัน
ต้องตามแล้วครับ
ต้องตามตามไม่ได้เดี๋ยวตามให้
มาจนได้ถึงจะตามหา อ๋อตามเนี่ย
ทางไหน ข้างหน้า ข้างหน้าส่วน
ก็จนได้
ขึ้นบนลมรอ
ลมไม่มีเลย ร้อย อินทรีไซส์5 โล
หนักตัวนี้ โอ้ หนักกับตัวนี้เอาตัวนี้ออกมันบอก จะว่างเลยแล้วกันจะว่างเลยว่างแล้ว ยังหมุนอยู่ไหม
โอเค
จับดึงขาดเลยดึงขาดเลยอย่าไปแกะดึงเลย
ต้องรีบดึงครับ
ดึงเลย ดึงให้ขาดดิดึง
ช่วงบ่ายแดดร้อนแล้วเริ่มเพลียแล้วเลยไม่ได้ทิกไม่ได้แคสกัน เลยมาเปลี่ยนมาใช้การจุงครับจุงเหยื่อสด ถ้าเปรียบกับน้ำจืดก็เหมือนการลอยลูกเหยื่อตกพวกชะโดอะไรเงี้ย เหมือนกันนี่เราก็จุง ลูกปลาทูนะเหยื่อที่ใช้ โอ้ย
สวยๆวิ่งไม่หมดหลอดนะ
ขึ้นมา
อย่าดูมันทำไม เอ้า อุตส่าห์ชูไว้ให้
โอ้โห ได้ขึ้นไหม ร้อย
นี่นะ โอ้ฝีมือไว้ฝีมือ
ยอดครับ
เบ็ดตาเดียวดูฮะ
ติด
นี่ก็เป็นลูกเหยื่อนะครับเราก็ใช้ลูกเหยื่อปลาทู ที่เราใช้การโศกขึ้นมา
เวลาน้อยขอตัวใหญ่
โอ้ย
แล้วแต่คนถนัดเลยฮะสูตรแต่ละคนไม่ตายตัวนะนี่แล้วแต่
ตาเดียวก็ได้
ใครจะชอบ
เนี่ยนะต้องคันอย่างเดียวไม่ใช่ทั้งนั้นเลย
ดูดำ
ฮะ
บนเรือไปหาเร็วเร็ว เอ๊ะตรง
เดี๋ยว
เร็วเร็ว
ได้
ไปอ่ะ
พ่อลงไปประตูตลอด
นั่นแหละ โอ้ยังตีด้วยนะ
ติดข้างไงติดข้างตัว
เออโทรมาโทร
อัดมาเลยไง กระทงปากแหลม
ลงไป
โอ้ย อะไรวะ ปลาครับ หัวเรือเลย
ได้ พอแล้ว
เสียงมันบาดหัวใจ กระดิ่งเก่งเลย
ป้อมไปอีกไปไหนอีก
นี่แหละ อะไรอะ
มันยังไปอีก
หัวเรือเลยปะ
ไม่ได้ไปอยู่หัวเรือ
หัวเรือเลย ไปอะไรแล้วล่ะ
พาดเรือพาดเรือแล้วพาดเรือแล้วไปอยู่หัวเรือกันเลย
เดี๋ยว ไม่รู้สายอะไรตกอะไรแล้วพลาด
ไป สายอะไรวะน่ะ สายอะไรไม่รู้
สายข้ามนี้สายข้ามนี้ ไปไหนไปไหน
สบายละมาละ
ไม่เป็นไร ทีแรกเหมือนมันไม่รู้ตัวมั้ง
ไม่มีตัวมันมีเบ็ดอะไร
อะไรนะ
เยอะ
เยอะๆ ครึ่งหนึ่งละ
มันวิ่งไม่คิดชีวิตเลยฮะ
เอาเรือตามเลยวิ่งก็หมดล้อแล้วเรือตามก็ไม่ทัน ไปตามอัดอยู่ไอ้ที่กุลใหญ่อะ ไฟนี้เกือบ10อ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ มันใหญ่ขนาดนะ
อุ้ย ใหญ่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 
อุ้ยโคตรใหญ่
ไม่ใช่หลบเอ้ยก้นมาแล้ว
เดี๋ยว
เกือบ10ตัวนี้ เอานะ มันขึ้นนะเฮ้ยชุบ
ว้าว yes อุ้ย
หนีเกือบ หนีหนี
กิโล
หนี
8 ไป 9เกือบ10อ่ะ